วันนี้ผมจะมาแต่งตัวตามคอมเมนต์ใน Brookhaven นะท่านผู้ชมที่หลายๆคนได้คอมเมนต์มาโอเคนะครับผมจะสุ่มคอมเมนต์มานะครับผมนะถ้าใครอยากได้อะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะท่านผู้ชมผมจะสุ่มเอาจัดไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปกันเลยว่าวันนี้ผมจะแต่งเป็นอะไรกันบ้างสร้างความปั่นป่วนในเมือง Brookhaven อีกแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยโอเคถ้าใครอยากได้อะไรก็ขอเข้ามาจัดไป สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมตามคอมเมนต์ตัวที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากให้ผมแต่งตัวเป็นหมีใช่ปะขอค่อนข้างเยอะนะใช่ไหมขอเข้ามาเยอะมาก มาก็มันต้องเที่ยวตามมันเดิมใส่ตัวเล็กตามผมเลยเครื่องแต่งกายไม่เยอะนะยังเลขจะเป็นเสื้อนะครับ5505336366ประมาณนี้ไม่ใช่เสื้อดิว่าหัวดิ ของผมแล้วก็เอาออกประมาณนั้น นี่อันนี้กางเกงนะ6054878 177ประมาณนี้ นี่จะเป็นเสื้อ525163682 8หรือเสื้อตัวนี้ดีวะ5973071905ตัวนี้น่าจะสีเหมือนกว่าท่านผู้ชมโอเคผมก็กลายเป็นหมีน้อยสุดน่ารักได้แล้วเอ้ยแต่รู้สึกว่าฉันจะเจอสปิเกอร์แมนด้านนี้ว่ะ แกมาทำอะไรสปิเกอร์แมนแกมาขับมอเตอร์ไซค์เหรอ ช่วงนี้ jetpack แกพังใช่ไหม แกถึงได้มาขี่มอเตอร์ไซค์ฉันจะขโมยรถแกฉันจะขโมยรถแกสปิเกอร์แมน <laughs> อ้าว เอ้ยโคตรเหมือนเลยสปิเกอร์แมนนายโคตรหล่อเลยอ่ะเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมเนี่ย oh my god นายโคตรหล่อเลยหรือเราจะเปลี่ยนสีอันนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมเปลี่ยนสีผิวเป็นสีน้ำตาลดีป่ะ อ้าวจะเอาผมไปด้วยเหรอ ไม่ไปเว้ยเปลี่ยนสีผิวเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะกลายเป็นหมีไปปั่นป่วนคนใน map เอ้ยสวัสดีคุณตำรวจคุณตำรวจซุนโงกุลเวอร์ชั่นผมสีฟ้าคุณตำรวจเอ้ยสวัสดีด้านนี้ก็ทำอะไรกันนะ oh my god เจ้าแม่สาวน้อยสุดน่ารักเหลือเกินเธออยากดูฉันเต้นหรือเปล่า หรือฉันจะเต้นให้ดู <laughs> หรือฉันจะเต้นให้ดู นี่บ้านใครเนี่ยเอ้ยเธอทำอะไรอ่ะเฮ้ยเขาอ่านหนังสืออยู่อ่ะท่านผู้ชมฉันคือหมีเอ้ยเขาดูก็ดิเขาโยนเงินทิ้งด้วยอ่ะเอามาให้เราด้วยเอามาให้เราบ้างนะถ้าเธอเบื่อเงินแล้วฉันขอเข้าบ้านเธอได้ป่ะฉันมาดี ฉันมาดี <laughs> เอ้ยทำไมเขาโยนเงินทิ้งแบบนั้นน่ะเจ้าแม่สาวน้อยสายเปย์ <laughs> มีบ้านต้นไม้นี่หว่าว้าวบ้านต้นไม้เอ้ยมีแต่ผู้หญิงยังว่าเซิร์ฟนี้ท่านผู้ชมสวัสดีสวัสดีเขาใส่หัวใส่ผม <laughs> เอ้ยแล้วทางนั้นเขากำลังฉลองอะไรกันวะ oh my god มีแสงสีเสียงด้านนี้ oh my god oh my god เขาจัดงานปาร์ตี้อะไรตั้งแต่หัววันเลยเหรอ บ้านเขาล็อกนะแต่เขาปิดประตูไม่สนิทท่านผู้ชม <laughs> แนวไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปกันเลยมาท่านผู้ชมต่อมาเขาขอนารูโตะใช่ไหมคอมเมนต์โอเคจัดไป มาแต่งกันเลยอย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผม 67647946922ประมาณนี้นารูโตะต่อมากางเกง 3237352372โคตรเท่เลยต่อมาจะเป็นทรงผม 13005457046ประมาณนี้เอ้ยเหมือนอยู่นะเว้ยต่อมาจะเป็นใบหน้า 11676664302นี่เห็นไหมฉันก็กลายเป็นนารูโตะได้แล้วแกเป็นใครกันแน่ <laughs> เอ้ยก็จะตามผมตลอดเลยเหรอไม่นะเอ้ยแก๊งปลาฉลามนี่หว่าแก๊งปลาฉลามน้อยอ๋อแล้วเจ้าแม่สาวน้อยคนนี้เขาถือป้ายอะไรเนี่ยโสด ดูหน้าตาเขาพร้อมจะมีแฟนมากเฮ้ โอ้ดูเสื้อเธอเลือดเลอะเต็มเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมมาพร้อมกับดาบคู่โอ้ my god ฉันกลัวเหลือเกินถึงฉันจะเป็นนินจานารูโตะก็ตามเถอะ จะวาร์ปไปบ้านใครดีปะ เฮ้ยมันจะเจอบ้านใครหลังนี้เจ้าแม่สาวน้อยก็จะมาปล้นซะหน่อยไปบ้านหลังนี้มันช่างน่าปล้นเหลือเกินเราจงใช้วิชานินจานารูโตะเราให้คุ้มค่าถุงนอนฉันอยู่ไหน <laughs> ถึงเราจะเป็นนารูโตะเราก็ไม่สามารถเข้าบ้านใครได้โดยง่ายๆเราจึงต้องใช้แผนการอันชั่วร้ายเอาทำไมฉันวางที่นอนไม่ได้เฮ้ยผมวางที่นอนไม่ได้ยังไงวางได้แล้วดังนั้นฉันจึงต้องใช้แผนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบั๊กเหรอเฮ้ยนอนได้ละโอเค ฉันจะมาปล้นตู้เซฟฉันเป็นนารูโตะที่พลิ้วไหวนี่แล้วก็ระเบิดตูมไปเฮ้เฮ้จะเป็นนารูโตะที่ปล้นเงินชาวบ้านเขาเดี๋ยวผมรู้แล้ววิธีออกนี่ warp ไปเลย <laughs> warp ออกก็ได้ไอ้เจ้าแม่สาวน้อยเขามาแล้วท่านผู้ชมเขากลับมาบ้านเขาแล้วโอ้ไม่ใครปล้นบ้านเธอให้เราช่วยหรือเปล่าแต่ที่จริงก็เป็นเราแหละไปปล้นบ้านเขาเนี่ย <laughs> น่าจะใช่บ้านเขาหรือเปล่าอันแน่เธอวิ่งตามเราทำไม โอเคฉันเอาเงินคืนเธอละเอาไปซะเอาเงินเธอคืนไปซะ เอาเงินเธอคืนไป เอาไปแต่ฉันยังให้เธอไม่หมดหรอก <laughs> ฉันจะไปแจกจ่ายชาวบ้านในเมืองบลูเฮเวนที่ยากลำบากฉันเอาเงินคืนเธอแล้วเธอ แต่ฉันคืนไม่หมดนี้ก่อนท่านผู้ชมโอเคก็ตามผมมาโอ้ไม่เขาถือปืนตามผมไม่นะจะไล่ยิงผมโอ้ my god เขาจะไล่ยิงผมผมแอบเข้าบ้านเบคอนท่านผู้ชมไม่ โอ้ไม่เขาน่าจะไม่เห็นผมนะท่านผู้ชม <laughs> เราเป็นนินจานารูโตะที่หนีได้อย่างแนบเนียนโอเคแล้วเราจะไปดูตัวต่อไปกันเลยว่าเป็นอะไรจัดไป มาท่านผู้ชมต่อมาเขาบอกว่าแต่งตัวเป็นคิตตี้ใช่ไหมคือผมแต่งเป็นคิตตี้แล้วมันไม่เหมือนเว้ยท่านผู้ชมผมจะมาแต่งเป็นตรีมคิตตี้แบบผู้หญิงน่ารักน่ารักละกันอะไรก็ว่ากันไปก่อนอื่นผมจะกลายเป็นผู้หญิงโอเคผมได้กลายเป็นร่างผู้หญิงแล้วอย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผม 6711059054นี่ประมาณนี้เสื้อคิตตี้ต่อมาจะเป็นกางเกงนะ 9422365464นี่ ต่อมาจะเป็นทรงผม 11364071979ประมาณนี้นี่ธีมสีชมพูต่อมาจะเป็นหูฟังนะท่านผู้ชม 11365142264ประมาณนี้นี่หูฟังธีมสีชมพูเป็นคิตตี้ท่านผู้ชมต่อมาจะเป็นใบหน้า 13232914817ประมาณนี้ใบหน้าที่ยังไม่เห็นก็คือมันทับกันกับใบหน้าที่ผมใส่ไว้โอเคนี่ก็จะเป็นแนวนี้ให้เราเปลี่ยนสีผิวเป็นสีขาวก่อนก็ได้นี่เห็นไหม จะเป็นแนวการ์ตูนต่อมาจะเป็นกระเป๋าด้านหลังนะท่านผู้ชม 8666874663นี่ก็จะประมาณนี้ฉันก็กลายเป็นสาวน้อยคิตตี้สุดน่ารักได้แล้วถ้าใครชอบก็ลองมาแต่งดูกันได้ หรือจะเปลี่ยนท่าทางก็ได้นะเปลี่ยนท่าเดินเป็นท่าเดินแบบผู้หญิงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเป็นตัวแบบผู้หญิงนี่เห็นไหมแล้วก็จะเดินแบบคิตตี้สุดน่ารักของเราโอ้ my god ก็ทำอะไรกันชาวเมืองเฮ้ยสวัสดีนายจะเอาดอกไม้ไปให้ใครเราคือสาวน้อยสุดน่ารักคิตตี้เองแกจะให้ฉันเหรอนี่ฉันมันผู้หญิงสายเปย์ฉันจะให้เงินเธอเธอเอาหรือเปล่า เขาจะเอาดอกไม้ให้ผมเหรอเนี่ยไม่นะเขินใจจะขาดอ้าวเขาเอาเงินจากผมเอาแล้วเขาก็ยื่นดอกไม้ให้ใครวะเขาจะยื่นดอกไม้ให้ผมเหรอว้าวนายช่างเป็นผู้ชายที่เฮ้ยเขาเอาดอกไม้ให้ผมเหรอฉันจะรับดอกไม้จากเธอไว้ฉันเขินเหลือเกินฉันเขินเหลือเกินเขินจนลมไปเลย <laughs> นี่ทักทายทักทายโอเคฉันได้ดอกไม้แล้วฉันก็เดินหนี <laughs> แล้วฉันก็จะเอาดอกไม้คืนเธอไปซะนี่เอาไปซะเอาคืน <laughs> ได้แล้วเอาคืนเอาเขาก็รับเฉย <laughs> แนวไหนวะอุยแต่ทางนี้มีแต่ผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นเลยเขาทำอะไรกันเนี่ยฉันคือคิตตี้เจ้าแม่สาวน้อยเอง เอาคนนั้นเขาเดินอะไรวะนะ <laughs> เอ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มเกาหลีเขาใส่อะไรในหูวะนะ หูฟังเหรอโอ้ my god ด้านนี้เขาทำอะไรกันเอ่ยแก๊งปลาฉลาม แก๊งปลาฉลาม <laughs> เฮ้ยทำไมเจ้าแม่สาวน้อยคนนั้นเขาหน้าตาตกใจแบบนั้นนะ ตกใจความน่ารักของเราเหรออุ้ยฉันออกจากบ้านก่อนกลัวจะโดนแบน <laughs> ไม่โดนแบนมาท่านผู้ชมต่อมาเดี๋ยวผมจะพากลายเป็นหนุมานนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คนขอมาเยอะเหมือนกัน <laughs> จัดไปหนุมานของเรา เปลี่ยนเป็นผิวขาวก่อนก็ได้นะเปลี่ยนสีผิวก่อนก็ได้ ประมาณนี้อย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผมนะ13197518342ประมาณนี้เป็นเสื้อต่อมาจะเป็นกางเกง13197525166ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นใบหน้านะท่านผู้ชม12844879610เน่แล้วก็เอาทรงผมออกก็ได้นะถ้าทรงผมลกเพราะว่าไม่ต้องเอาออกก็ได้เพราะว่าต่อไปก็มีทรงผมอยู่ดีป่ะ ทรงผมจะเป็น7062104408ประมาณนี้แม่ผมข้างหลังก็กลายเป็นหนุมานทานสมอนได้แล้วฉันคือหนุมาน ฉันคือหนุมานเอง ฉันคือหนุมานวูนายหล่อจังเลยนายกินคุกกี้อร่อยหรือเปล่าฮะ นายอร่อยหรือเปล่าเฮ้ยฉันเจอใครวะนั่นด้านนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเครื่องแต่งกาย ไอ้สปิเกอร์แมนใช่นายไหมเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสปิเกอร์แมน กับ Cameraman ก็ทำอะไรกันวะเอาแล้วนี่เขาลากกันไปไหนนี่โอ้ไม่ฉันไปด้วยได้เปล่าจิ้งจอกสีส้มเฮ้ยแต่เครื่องแต่งกายนี่โคตรเท่เลยเว้ยจิ้งจอกสีส้มเราเนี่ยโอ้ my god แล้วด้านนี้ก็ทำอะไรกันเนี่ยเมืองมันช่างวุ่นวายเหลือเกินโอเคฉันจะลองมาเล่นด้านนี้ดูโอ้ไม่บ้านฐานทัพใครวะนั่นท่านผู้ชม โอ้ my god บ้านฐานทัพฉันแอบเข้าบ้านแกได้เปล่าไม่จนแล้วโดนลูกหลง <laughs> อันนี้บ้าน FBI นี่หว่าท่านผู้ชมก็เป็น FBI เหรอ โอ้ my god ใจเย็นๆนะเรากลัวแล้วมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับแต่งตัวตามคอมเมนต์ของเรา EP 1 โอเคถ้าใครชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ลองมาแต่งดูก็ได้ถ้าใครอยากได้อะไรก็ขอมาก็ได้นะถ้าแต่งให้ได้ก็จะแต่งผมจะสุ่มคอมเมนต์มานะ โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย